เชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยร่วมบริจาคร่างกายเพื่อการเรียนการสอนทางการแพทย์นะครับ เป็นอาจารย์ใหญ่ของนักศึกษาแพทย์ โดยโรงพยาบาลราชวิถีร่วมกับสถาบันร่วมผลิตแพทย์ กรมการแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิตขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยร่วมบริจาคร่างกายเพื่อการเรียนการสอนทางการแพทย์ ณ งานถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการแพทย์ชั้น M อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ หรือว่าจะร่วมบริจาคเงินสมทบกองทุนอาจารย์ใหญ่แบบนิ่มเพื่อการศึกษานะครับ ได้ที่บัญชีออมทรัพย์ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 051 216 3221 ชื่อบัญชีมูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถีระบุว่าเพื่ออาจารย์ใหญ่นะครับ หรือว่าจะโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 02 206 2900 ต่อ 60117 หรือว่าต่อ 60118 นะครับ หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งก็คือ 062 504 3991 ในวันและเวลาราชการ